บนล่าง
มันบ่ใครหลุดนะมันปีนึงมันสิหลุดเที่ยสองเที่ยถ้าเว้าถึงมันก็ใส่ได้อยู่เด้เนาะ
ครับผมแม่ครับผมแมนอยู่ครับหลักหน่วยก็ถือว่าแม่นอยู่ปีหนึ่งจุดสองสามเทื่อครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
อืม มันก็ใส่ได้อยู่ถ้าพูด
เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่สิบเอ็ดอ่ากันยายนสองห้าหกหกครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะโทรหาแม่ขอนแก่นครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะจะโทรหาแม่ขอนแก่น ให้แม่วิเคราะห์ตัวเลขงวดนี้ ตัวที่น่าลงทุนครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับ โทรหาแม่ขอนแก่นครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า
ครับผมแม่ครับ
ต้องหันพลาดเนาะพหัสเนาะ
ครับผมแม่ครับบ่เข่าครับ
จริงๆเลขเมียบ่ได้พลาดดอกมาหมดสุดๆแต่ว่าเมียหังไปฟันอยู่ที่ศูนย์โพด
เห็นบ่แม่บ่เชื่อผมเห็นบ่ผมว่าเจ็ดต้องมาเห็นบ่ ฮ่าฮ่าฮ่า
เมียเบิ่งอยู่ในงวดนี้โตสิบ่ว่าเลขเมียซ้ำกันกับโตเดียว
จักแล้วแม่บุญจักกันเด้
เออ อันเลขเมีย เมียว่าเจ็ดกับสามมาบนเมียเมียบ่ฟันตัวเดียวดอก
งวดนี้ติแม่เจ็ดกับสามมาบนติ
แม่น เจ็ดกับสามมาบน
เจ็ดกับสามมาบน ครับ
แม่น
เจ็ดกับสามมาบนผม
ถ้าสามนี่ เมียให้สามแปดสามห้า
สามแปดสามห้าครับผมแม่
เมียเน้นอยู่ที่สามแปด
สามแปดสามห้าเน้นที่สามแปด
ถ้าเจ็ดล่ะ
สามแปด
เมียให้
สามห้า
ตัวเดียวเกิดก็เกิดว่าเกิดก็บ่ไปแต่ว่าเมียมาทักเด็กเลขตัวนี้
ครับ
สิบเจ็ดตัวเดียวเลย
หนึ่งเจ็ด
แม่น
ถ้าเจ็ดมาจะเป็นหนึ่งเจ็ดถ้าสามมาจะเป็นสามห้าสามแปดนั่นไหมเนาะ
แม่น แต่ถ้าความมักของเมียเนาะ
ครับ
เมียว่าเมียมักเจ็ดหลายก็สาม
เจ็ดที่แม่
แม่น
ถ้าเจ็ดมาจะเป็นสิบเจ็ดถูกต้องเลยสิบเจ็ดแต่ว่าบ่มีแต่ว่าบ่กลับที่แม่เจ็ดหนึ่ง
แม่น เมียบ่กลับเลย
แมนแมนแมนเพราะว่าผมคิดมาแล้วก็ผมว่านะ
แม่น เมียว่าคันสิบเจ็ดนี่
เจ็ด
เลขที่สิไม่จับกันสามตัวสี่เจ็ดนั่นงามที่สุดเลยสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ย
สี่หนึ่งเจ็ดที่แม่
แม่น
สี่หนึ่งเจ็ดเลขสามตัว
แม่น ถ้าเป็นแปดหลักก็เอาห้าสามแปดนั่น
สี่ แปดห้าเป็นห้าสามแปดอ๋อ
แม่นแม่เท่านี้ล่ะ
ครับผมแม่
เอฟซีก็ว่าหันเอาแต่ว่าสามหานี่แม่ก็ให้ไปซื้อดอกบ่ว่าหยังดอก ถ้าเว้าเรื่องจริงๆแม่ว่าหาคันมันมาอีหลี
ครับ
มันสิลงลางแม่
ครับผมแม่
แม่น อ่าคันหาลงลางอีหลีนี่คันไปคันสามบ่ลงไปนำนี่ แม่ว่าหาเป็นหยังก็ยากแม่แม่ว่า
ครับ
เป็นหยังก็ยาก เป็นได้อย่างเดียวเอาโลดหาหาเมียวางสิเด้
<laughs> หาหาที่แม่
แม่น
อืมหาหา
ห้าห้านี่เมียว่ามันไปหยังมันก็ยากไหมเมียว่า
ครับ
เป็นห้าห้านั่นว่าซั่นดอกเมียว่า
ผมผมมักพวกเนี่ยผมมักหนึ่งหาหาหนึ่งแล้วเนี่ยบ่นนะ ว่ายังบ่นนะ
เมียว่ามันคันหาหนึ่งหนึ่งหาอีหลีมันจับกัน มันที่จับกันบ่เลขเมียก็เฮ็ดเมียว่างั้นนะ
ครับ
จริงๆเลขเมียว่าหันศูนย์หนึ่งเก้านั่นมันจับกันเก้าหนึ่งน่ะเมียเรียกศูนย์บัดนี้
ครับ แม่นอยู่แม่
งวดงวดนี้หกห้าหนึ่งเนี่ย
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่งนี่สถิติมันก็บ่จับกันนะมันเป็นเลขสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ย
ครับ
แม่น เมียเลยขอเรียกหนึ่งบัดนี้
อยากหนึ่ง
แม่น
อืมก็มาใส่หนึ่งเจ็ดดิแม่
แม่นแม่ไปใส่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดก็งามอยู่
เพราะว่าเลขเมีย มันมันก็หลุดอยู่ดอกช่วงนี้ให้หลุดอีหลีมันก็บ่หลุดมันดันไปใส่หลักร้อยถ้าวิ่งก็คือได้น่ะนะ
ครับผมแม่ครับ
งวดนี้มันสามกับเจ็ดนะ
งวดนี้สามกับเจ็ด
แม่น
สามกับเจ็ด
กระแสคนก็ว่าเจ็ดดับบนดับล่างอยู่ดอก
แม่นผมผมก็บ่มักที่เจ็ดแม่นเลยนะผมก็ผมก็บ่ซื้อหลายผมซื้อผมซื้อหลายผมซื้อมีหนึ่ง
แต่
หนึ่งหาหนึ่งหกนั่นแหละผมบ่ค่อยมักเจ็ด
แม่น คนก็ว่าดับบุญดับล่างหาและเทียนกับเพิ่นก็แม่นคือกันนะ
ครับแต่ว่าผม
ถ้าเว้าเรื่องข้อมูลเมียนี่สามเมียผัดคิดว่าเมียเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าไปในภาพรวมแล้วสามเมียมันบ่มีแหม
ครับผม ตามบ่มีติแม่
บัดนี้ก็ความฝันเมียเมียก็มาตื้มกันอีกจังซี่นะ กัน
<laughs> แล้วแม่ครับผม
ว่าเรื่องหยังนี่
ถามเนี่ยถามเนี่ย
เมื่อว่างัน
ถามเนี่ยแม่
เมียเด่น นะ
ถามเนี่ยครับผมฝันว่าหยังครับผมแม่เล่าให้ฟังหนะครับผมฝันว่าหยัง
จ้ะ อันงวดก้อนงวดงวดฟาดกันไปเท่าขึ้นความหลังเนาะคนว่าหนึ่งมาเงี้ยงน่ะนะ
ครับผม
เมียตู่เมียว่าหนึ่งบ่มีแม่นบ่
ครับ
เมียฝันว่าลูกเมียได้ลูกน้อยๆลูกเมียเลยหลุดมือลงน้ำตายเมียเลยว่าหนึ่งนั่นมันตายแล้วมันลงตกน้ำตายแล้วนะ
ครับ ครับ
บาดนี้งวดว่างันน่ะเมียฟันศูนย์กะคักจังบ่
ครับ
มือเลขสิออกจากมืออื่นเมียฝันว่าเมียไปต้อยบักม่วงไม่กินบัดนี้
ครับแม่
เมียเรามึงคักศูนย์กูบ่ย่างแล้วกูกินบักม่วงเหมือนละเมียว่า เมียอยู่เนี่ย
<laughs> ครับผม
งวดนี้นี่เมียเมียสามกับเจ็ดนี่เลขเมียบ้างไงไผกับสามกับเจ็ดเนี่ย
ครับ
เมียเลยว่าเมียฝันเห็นหลานหลานอยู่ประมาณปหนึ่งเนี่ยปหนึ่งคันคันเด็กน้อยอยู่ระหว่างซ้ำนี่เป็นสามได้เมียนี่
เป็นสามติแม่
เป็นสาม
ปอนหนึ่งติ
หลานเมียเป็นสามเด้คันมันมันอยู่ระหว่างปหนึ่งอนุบาลเนี่ย
อืม ครับผม
เป็นสาม
เป็นสาม
ตกน้ำตายอีกแล้วเมีย
<laughs> เออ
ตกน้ำตายอีกแล้วเมียเมียเลยว่าสามเมียสิว่าเหมือนอีกสติว่าสันดิ
ผมว่าเนี่ยสามน่าจะมาลางนะแม่บนว่ามานะสามนะ
นี่ เออมี เมียเว้าให้ฟังดินี่บ่แม่นว่าคือ คักแท้บ่แม่นเมีย อันเป็นเป็นหน้าที่เมียมันมาจังซั่นเนาะ
ครับผมแม่ครับ
ฝันมื้อคืนวานนี่เมียบ้านหลานตกน้ำตายอีกแล้วหลานผู้นั้นน่ะ
หลานตกน้ำตายหลานคุณผมตีได้แม่ผมตีก็เป็นหนึ่งกับศูนย์เนาะ ตายกับศูนย์
แม่นมัน
หนึ่งศูนย์มันผมตี
แม่นหน้าที่ของไผของมันคันเด็กน้อยอีหลีเป็นหนึ่งเด้
ครับผมแม่ครับเป็นหนึ่งครับ
คันใหญ่มาอนุบาลถึงมาปหนึ่งนี่ของแม่เป็นสามดิ
อ๋อครับ
แม่น
เป็นสามตี
เนี่ยแม่ ตกน้ำอีกแล้วมื้อคืนวานแม่มาเว้าสู่หมู่ฟังว่าตายซื่อๆสามกูสิยังบ่น้อเมียวางสินะ
อืม ครับผมแม่
ลองเบิ่งเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเมียว่าหนึ่งแห้งดิของเมียนี่ของปืนจักสิเป็นจังได
ผมกับผมนี่วิ่งหนึ่งลงนี่บนครับผมแม่บนอย่างเดียววิ่งหนึ่งครับผม
เมียว่าหนึ่งเมียแห้งเด้
ครับผม
เมียเลยว่า เอาหนึ่งใส่สิบเจ็ดเลยเมียวางสิเป็นเลขขยันมากละสิบเจ็ดนี่ว่าซั่นดอกเมียว่า
หนึ่ง ครับผมแม่ครับมาดูครับผมหนึ่งเจ็ด
เพิ่น อืมเพิ่นดับกาเบิ่งเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าผมยังกับแม่ครับผมกองฉลากครับผมแม่ไม่มีเลขดับครับผมแม่
แม่น
<laughs> แล้วแม่ครับผมแม่ครับผมอ้วนดีให้ล่างบ่แม่ให้ฟันให้ล่างบ่
ล่างนี่แม่ว่าหาแม่
ฮะ
คันหา หานี่แม่ก็ว่าวิเคราะห์มันก็ไปหยังยากอยู่ดอกถ้าเว้าสำหรับแม่ดินี่
ล่าง ล่างหาดิแม่
แม่ว่าคันหามามันสิบ่เป็นหาหาตี้ซั่นดิแม่ว่า
หา หาหาดิ
แต่ว่าหาหกก็แห้งคนแต่ว่าหากับหกแม่ผัดมาน้ำกันมันสิจับกันใส่อีกงวดนี้ซั่นดิ
อืม
แต่ว่าหาเก้าหมดสิทธิ์เลยหลังหาเก้ากับหาศูนย์
ครับผมครับแมนอยู่ครับแมนอยู่บ่แม่
แม่แม่บอกเลยหาเก้ากับหาศูนย์นี่หมดสิทธิ์เลย
ครับ
แม่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหลักร้อยบ่จับหลักหน่วยคือสี่แปดแปดสี่มึง
ครับผมแมนครับ
แม่น เก้าหนึ่งเก้าสองมื้อนี้แม่ว่ายากเด้
อืม ก็คือว่าแม่ให้หาหาล่างมาแม่
แม่น
<laughs> หาหาแล้ว
โตแม่มักหาหาล่างล่ะเนาะแม่ว่ามันไปหยังบ่ได้แม่แม่ก็ว่าหาหาแล้วเนาะ
แม่ครับผมแม่ครับ
จ้ะ
ไปเบิ้งคลิปผมย้อนหลังไปแม่เบิ้งคลิปผมไปเหมือนเช้านี่ลงไป
จ้ะ
เบิ้งไป
แม่เบิ่งชีวิตประจำวันแม่ก็เบิ่งของสุคนล่ะความเปลี่ยนไปได้หน่อยหลายเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นแม่คลิปลงเหมือนเช้านี่แม่เบิ่งไปที่ว่าตอนประมาณสิบโมงกว่ามั้งลงหาโมงเช้านี่ล่ะ
อันเมียบ่ได้เบิ่งแม่เห็นตั้งแต่คลิปของพ่ออุดรกับพ่อใหญ่ศักดิ์นั่นน่ะ
บ่อันลงเหมือนเช้านี่แม่สูตรเม็ดเดียววัด
แม่บ้านเบิ่ง
สูตรเม็ดเดียววัดใจของผมน่ะลองเบิ่งได้แม่เด้อไม่เข้าบ่งวดนี่
แม่สิเบิ่งอยู่
ครับผมลองลองลอง
เฮาเบิ่งเฮาก็มาเปรียบเทียบใส่กับของเฮาล่ะเนาะ
ครับผม
เรียนรู้ของกันและกัน
แม่นอยู่ครับผม
แม่บัดนี้แม่เว้าอีกลักหน่วยเพิ่นเพื่อนลักหน่วยเพิ่นเพิ่นก็ให้แม่มาให้ด้วยความแบ่งปันอีกคือเก่าล่ะ
ครับผมแม่
เพิ่นบ่ได้ให้แม่อีหลีดอกแม่ เอาอยู่น้ำบ้านก็มีเพิ่นให้แม่มาแบ่งปันคน อีกมันบังเอิญแม่งวดนี้แม่พหัสงวดนั้นมันบ่เข้าปีนึงโลนบ่พอสามเที่ยดอก
ครับผมหลักหน่วยครับ
งวดนี้ลักไว้มาสี่ห้าเจ็ดแปดเม็ด
สี่ห้าเจ็ดแปดหลักหน่วย
แม่ว่ากันสามไม่อีหลีมันก็เป็นสามแปดนั่นแม่ว่า
สี่ห้าเจ็ดแปด <coughs> ตัดสี่ทิมหรือจะหาเจ็ดแปด
แม่น แม่นแม่ก็สิบเจ็ดล่ะแม่เว้าเรื่องว่าแม่
เอา เอาหนึ่งใส่แม่
ว่างจังสี่แม่ว่างตะกอนเลขหลักหน่วยพุ่นเด้แม่ว่างสามแปดกับสิบเจ็ดนี่
ครับผม
ก่อนหลักหน่วยมาพุ่นเด้พอหลักหน่วยมามันมาเข้าของแม่แม่
แล้วแม่ครับผมหลักหน่วยล่างงวดที่เราบอกเขาแม่เนาะ
มันบ่เข้า
หลักหน่วยบนละอันนี้แม่หลักหน่วย
ปีนึงมันบ่หลุดพอสามเที่ยดอกพหัส
แล้วแม่อันนี้หลักหลักหน่วยบนล่างบนนี้แม่เนี่ยบนล่างบนนี่
มันไปทั้งบุญทั้งล่าง
อ๋อหลักหน่วยบนล่าง
มันบ่ใครหลุดนะมันปีนึงมันสิหลุดเที่ยสองเที่ยถ้าเว้าถึงมันก็ใส่ได้อยู่เด้เนาะ
ครับผมแม่ครับผมแม่นอยู่ครับหลักหน่วยก็ถือว่าแม่นอยู่ปีหนึ่งจุดสองสามเทื่อครับผม
อืม มันก็ใส่ได้อยู่ถ้าพูดถึงว่าซีตัวไหลเฮาก็มีตัวจอของเฮาคือเก่านั่นแหละเนาะ
ครับผมแม่ครับแม่นอยู่
เนี่ย
<laughs> ครับผมแม่
บ้างเบิ่งกัน
ครับผมแม่ครับบ่รบกวนแล้วแม่เนาะท่านนี้แม่ครับผม
จ้ารวยๆสุขๆมันๆเด้อของผู้อื่นก็ได้
ครับ สาธุกับผมแม่ครับผมครับสวัสดีครับ
จ้ะจ้ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับแม่ขอนแก่นครับผมนี่ครับ แม่ให้มางวดนี้ครับ บนครับ วิ่งเจ็ดกับสามครับบนครับวิ่งเจ็ดกับสามครับ ชุดสามตัวครับห้าสามแปด สี่หนึ่งเจ็ดครับ ชุดสองตัวครับ สามห้า สามแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับล่างวิ่งห้าครับห้าห้าเม็ดเดียวครับล่างวิ่งห้าครับห้าห้าเม็ดเดียวครับ ส่วนหลักหน่วยครับผมเนาะหลักหน่วยบนล่างครับนี่ครับสี่ห้า เจ็ดแปดครับหลักหน่วยครับผมเนาะแม่ว่าครับผมหลักหน่วยของแม่หนึ่งปีผิดไม่เกินสามครั้งครับผม นี่ครับ หลักหน่วยบนล่างเด้อ เอฟ ซี ทางช่อง ตามนี้ครับผมเนาะ ของแม่ขอนแก่นครับเน้นที่ สี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับแคปหน้าจอครับผม กับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านได้ คลิปนี้ก็ก็ว่าสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม <laughs> สวัสดีครับ